สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชีจะมาเก็บมะละกอนะคะ มี มะละกอสองลูก กำลังสุกพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้เอาไป ถวายพรุ่งนี้เช้านะคะ เก็บไปไว้ก่อนกำลังสุกเหลืองพอดี กำลังสุกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไว้ไปใส่ไอ้ถาดนะคะ หั่นใส่ถาดแล้วก็ เอาไปถวายตอนเช้านะคะพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็มีมะละกอนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็มีมะละกอค่ะ ตรงนี้ก็มีมะละกอ เดี๋ยวจะให้ดู มะละกอเต็มต้นเลย เห็นไหมคะมะละกอเต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนนะคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ สวยๆ นี่ก็กล้วยไม้ นี่ก็มะละกอ มะละกอ เยอะมากเลยอยู่ที่วัด ถ้าจะกินมะละกอนะคะ ไม่ยาก ดูอันนี้ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ก็มะละกอ ขึ้นมานี้ก็มะละกอนะคะ เต็มต้น เดี๋ยวพามาดู อันนี้ มะละกออันนี้เกิดอยู่ตรงยอด นี่แหละค่ะที่เขาว่าสุดยอดเลยนะคะ มันต้นเล็กๆเองนะคะ เล็กมาก แต่มันใบก็ไม่มีแล้ว แล้วก็เกิดอยู่ตรงยอด เนี่ยก็มะละกอ อันอันนี้มันเป็น
เนี่ยมันเข้าลูกไม่ไม่เดีย
อืม
มันมีเรื่องเสือขาของ ข้าเจ้ามันออกสูงงามแต่เนี่ย
ช่วงนี้ต้นไม้ใบไม้กำลังแห้งนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย